อืม หลง คันนี้ก็คือไม่หลงก็เลยประมาณนี้ เนาะ ว้าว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  ถึงแล้วค่ะ นานาทุกท่าน ก็สวัสดีนานานะคะ ท่านนักตกปลาวันนี้ก็ เราได้พาท่านมาอยู่กับ ที่บ่อพลอยแพ เดี๋ยววันนี้เราจะลองตกกันน้าดู น้าบอกว่า แข่ง สติวกับหน้าดินเรามาแข่งกันว่า ไหนจะได้ตัว เร็วกว่ากัน เราก็มือใหม่แต่น้าเขามือโปร คิดว่าน่าจะมือโปรละ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะ ต่างคนต่างเตรียมอุปกรณ์กันใหญ่เลย เดี๋ยวอันนี้เราก็จะ เตรียมเหยื่อของเรา นี่ เหยื่อตกปลาของเราสูตรเราเอง นะ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มา เตรียมเบ็ด วันนี้เราจะใช้ ตะกร้อ เป็นเบอร์หก มาแข่งกับน้าดู เราใช้เบอร์หกเบ็ดเบอร์หก โอเคนะคะเดี๋ยว ของเรา มาแข่งกับน้าก็ ประมาณนี้ ไม่แพงลงมา เดี๋ยวเราจะมาเจาะเบ็ดกันก่อน อ่าน้าบอกว่าถ้าเป็นเบอร์เล็กอย่างเงี้ย ก็คือปลามันจะหลุดอ๋อก็แสดงว่าปลาที่เนี่ยตัวโตมาก เขาบอกที่นี่ส่วนมากใช้เบอร์เก้ากัน เดี๋ยวเราลองใช้เบอร์หกก่อนถ้ามัน work ไม่ work ยังไงเดี๋ยวเราก็ เปลี่ยนแล้วกัน วันนี้ค่อนข้างจะลมแรงนิดนึง โอเคค่ะตอนนี้ อุปกรณ์เราก็เสร็จแล้ว น้าบอกว่าให้ตีก่อนได้เลย ต่อให้อีก โอเคเราปั้นเหยื่อกัน เนี่ยค่ะน้า โดนละ ตัวใหญ่ด้วยคิดว่านะ โอ้ ติดแน่นะ
ติดท้อง
ติดท้องด้วย
ติดท้องด้วย
โอ้ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่
เห็นไหม
อ้าวทำไมไปติดท้องอะนะ
นอนทับ เหยื่อไง
อืม
ใช้ท้องมันบี้ ขนมปังไง อาจจะไปตกที่หลุมมัน
อืม
เขี่ยที่ตักมาด้ามเดียว
หาที่จับ ให้น้าก่อน น้าจะช้อนขึ้นมา
เห็นไหม เห็นไหมว่าไอ้นี้มันได้ง่ายกว่า
อืมใช่สปิวเรียบร้อยไปแล้ว หน้าดินเราเงียบเลย ไซส์นี้ประมาณไหนอ่ะนะกิโล
แปดขีดตัวนี้
ไม่ถึงละโล
ตัวนี้ยังไม่ถึงโล
หนูว่าใหญ่แล้วนะ
ยัง นี่มันใหญ่กว่านี้ถึงเราบอกว่าเป็น ที่นู่นใหญ่ว่ะเจอที่นี่มันใหญ่กว่าแกะยากด้วยเข้าตรงแข็งเลย
อืม
ตายแล้ว
เข้า ตรงแข็งพื้นเกล็ดมันเหรอ
ไม่ใช่ตรงระหว่างคีบกับ ช่วงนี้ อืมตัวนี้ใส่ต้องเอาไปกินแล้วเนี่ย ปล่อยไม่ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้ไซส์ประมาณไหน นะจะชั่งให้ดู
อืม อืม โลกว่าโลสี่
โลสี่ค่ะโลสี่โอ้ตัวใหญ่มากเลย บ่อพลอยแพค่ะ
ยัง
ป๋าเร็วตัวใหญ่ด้วยเอาที่ตักมา เดี๋ยวนะใจเย็นๆนะ
ใหญ่ด้วย
ใจเย็นนะ โอ้โห
โอ้ยเป็นไงล่ะปล่อยสาย
โอ้ย
อ่ะมา โอ้ทำไมนี่
นะ
เดี๋ยวมันร้อน เยวาง
อ้าว
เย้เป็นไง
นี่
ได้มาแล้วหนึ่งตัวค่ะ ฝีมืออ่าลูกปุ๊กหรือเปล่า
ใหญ่ไหม
ลูกปุ๊กหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
ใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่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 
อืมเห็นไหม
ใหญ่มาก
บอกแล้วว่าบ่อไหนจะมาใหญ่เท่านี้
เดี๋ยวเราจะมามาชั่งกันว่า ตัวนี้ จะเท่าของน้าหรือเปล่า ดูกันว่าจะหนึ่งโลสี่หรือว่าหนึ่งโล นะคิดว่าตัวเนี้ย
นี่น่าจะ
ประมาณไหนอะนะ
โลสอง
โลสอง
แต่มันอ้วนตักเลยนะ
วันนี้วันนี้
เนี่ยใช้เบ็ดหลายตัวเห็นไหม อันตราย แต่ อยากเดี๋ยวโดนไป เบ็ดอยู่งั้น เนี่ยป่ะเนี่ย พรุ่งนี้แกฉันจะจับไม่ได้เพราะแกเนี่ยล่ะ
หนูก็กลัวลงน้ำเนาะ
โดดตามมาเลย
หืมกว่าจะตกได้
เด็กไปจอด ไอ้หมีตัวเล็ก
อืมแม่งม้วนหางตามทุ่นลงไปเลยอะ เป็นฝูงเลยอะ
หันมา ดู อ่ะ
ตะกร้าสาม
ได้นะ
โลสองจริงด้วยเห็นไหม เป๊ะ
โลสอง
โลสอง
โอเคค่ะได้แล้วค่ะสำหรับปลาจากบ่อพลอยแพนะคะ
อืม
นี่คือตัวใหญ่ไซส์โลขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะ ยังไงก็เชิญนะนะนักตกปลานะคะ
อืม
สำหรับที่นี่เรา
อันนี้
ใช้คันเบ็ดค่าใช้จ่ายก็คือคันเบ็ดยี่สิบบาทช่างออกหกสิบห้าบาทค่ะ
จ้ะ
ยังไงก็ที่นี่ที่นี่เปิดเปิดกี่โมงคะ
นู่นแหละเจ็ดโมงปิด
เจ็ดโมง
หกโมง
โอเคค่ะนี่นะคะ เราตกเองกับมือเลยอันนี้ขอบคุณค่ะ